สวัสดีครับผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับผมเวลาเดิมนะครับกับการทำนายดวงชะตาราศีนะครับผมประจำเดือนพฤศจิกายนพ.ศ. 2564 นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นการทำนายให้กับชาวราศีเมษนะครับผมสวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านด้วยนะครับผมได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ 13 เมษายนถึง 13 พฤษภาคมนะครับผมสำหรับชาวราศีเมษเดี๋ยวเรามาเช็คดวงการงานการเงินและดวงความรักประจำเดือนพฤศจิกายนนี้กันนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับผมตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตามเกือบๆจะ 4,000 ท่านแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับแล้วเดี๋ยววันเสาร์นี้เวลาเดิมนะครับ 1 ทุ่มก็ไลฟ์สดขอบคุณแฟนรายการเนาะครั้งที่เท่าไหร่แล้วครั้งที่ 19 แล้วครับก็สามารถเข้าไปรับชมร่วมสนุกกันได้นะครับที่ช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมที่จะลงเอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมใครที่มีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับผมและสำหรับในคลิปนี้ก็ เดี๋ยวถ้าใครอยากจะให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปอันนี้กิจกรรมก็ยังมีนะครับผมมีกิจกรรมรายวันนะครับก็สามารถเขียนชื่ออายุแล้วก็คำถามเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมรวบรวมกับคำถามไปทำนายให้แล้วก็จะบอกวันที่ให้นะครับผมว่าจะได้คิวเป็นวันที่เท่าไหร่นะครับผมท่านละ1คำถามนะสามารถเขียนเอาไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็บอกผมด้วยนะครับว่ากดติดตามแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะนำเอาไปทำนายให้กับแฟนรายการทุกท่านนะครับผมส่วนในคลิปนี้เดี๋ยวผมทำ time skip เอาไว้ให้นะครับผมจะแยกเป็นเรื่องเป็นการงานการเงินแล้วก็ความรักเอาไว้ให้สำหรับชาวราศีเมษนะครับผมถ้าใครอยากจะดูในช่วงไหนก็สามารถกดไปที่ช่องคอมเมนต์แล้วก็กดไปที่ time skip ได้เลยนะครับผมและสำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับผมว่าการทำนายของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับผมแล้วก็เป็นการตั้งจิตของผมเป็นฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดๆในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากให้ผมทำนายแบบส่วนตัวให้ก็สามารถติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือทางแฟนเพจของผมได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับผมกับดวงของชาวราศีเมษนะครับผมประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมขอดวงการงานของชาวราศีเมษนะครับประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการงานนะครับ ของชาวราศีเมษนะครับประจำเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยนะครับผม ดวงการงานของชาวราศีเมษนะครับผมประมาณช่วงปลายเดือนตุลาคมเนี่ยคุณมีภาวะของการที่ค่อนข้างจะรัดตัวกับเรื่องการงานมากพอสมควรนะแล้วในบางคนเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนที่อยู่หรือปรับเปลี่ยนงานหรือจะปรับเปลี่ยนตำแหน่งหรืออะไรต่างๆก็ตามนะครับผมหรือในบางคนเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการที่คุณทำงานรัดตัวแล้วก็เป็นลักษณะของการที่ค่อนข้างจะต้องใช้ความใจเย็นกับงานที่คุณโฟกัสมากๆนะผมว่าจะมีงานที่ หนักมาให้คุณแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นงานที่คุณจะต้องรับผิดชอบกับมันสูงนะถ้าคุณทำงานประจำเนี่ยคุณอาจจะได้รับมอบหมายงานที่ค่อนข้างจะต้องใช้ความรับผิดชอบแล้วก็ค่อนข้างจะรัดตัวจนคุณเนี่ยต้องใช้ความใจเย็นแล้วความอดทนกับมันค่อนข้างจะมากเลยนะครับผมคุณจะมีเกณฑ์ได้รับงานที่รัดตัวแล้วก็เหนื่อยกับมันมากพอสมควรถ้าคุณทำงานธุรกิจส่วนตัวก็เช่นกันนะครับผมอาจจะเป็นช่วงที่คุณต้องปรับสมดุลตัวเองหรือต้องใช้ความใจเย็นในการที่จะโฟกัสกับงานหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับการคลายล็อกดาวน์ก็เป็นไปได้นะผมทำให้คุณนะต้องมีการเตรียมตัวเตรียมการวางแผนและค่อนข้างที่จะยุ่งค่อนข้างจะเหนื่อยมากพอสมควรนะครับผมแล้วในบางคนนะมาช่วงคาบเกี่ยวจนถึงประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนคุณจะมีภาวะของการที่เหมือนอะไรต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างจะเหนื่อยค่อนข้างจะเครียดกับงานที่คุณทำมากพอสมควรนะเพราะว่ามันน่าจะที่จะสืบเนื่องมาตั้งแต่เดือนประมาณปลายเดือนตุลาแล้วนะครับแล้วมันก็ค่อนข้างจะสร้างความกดดันให้คุณไม่น้อยนะครับผมในบางคนอาจจะได้รับมอบหมายงานจากผู้หลักผู้ใหญ่ถ้าคุณทำงานประจำนะหรือถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยเป็นการที่ต้องเตรียมตัวต้องใช้การ โยกย้ายปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างทำให้คุณค่อนข้างจะเหนื่อยมากค่อนข้างที่จะมีภาวะของการที่เหนื่อยและเครียดแล้วก็ค่อนข้างจะหนักอกหนักใจมากๆนะผมตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมมาจนถึงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับผมแต่ว่าในช่วงพฤศจิกายนเนี่ยคุณจะเริ่มเข้าที่เข้าทางนะครับผมงานของคุณเนี่ยเป็นไปได้สูงเลยนะที่คุณอาจจะได้เริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆหรือได้ปรับเปลี่ยนโยกย้ายหรืออะไรต่างๆก็ตามนะครับผมซึ่งมันจะทำตั้งแต่ประมาณปลายเดือนตุลาคมหรือในบางคนเนี่ยอาจจะเตรียมต้อนรับมาตรการคลายล็อกดาวน์ก็เป็นไปได้นะผมบางคนที่กำลังเป็นเจ้าของกิจการเนาะแล้วกิจการคุณอาจจะปิดไปนานหรืออะไรต่างๆคุณก็เลยมีการที่ค่อนข้างจะรัดตัวค่อนข้างจะเหนื่อยค่อนข้างที่จะต้องปรับเปลี่ยนโยกย้ายอะไรมากพอสมควรแต่ว่าคุณจะเริ่มเข้าที่เข้าทางได้มากขึ้นถ้าได้บางคนอาจจะได้เริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆหรืออาจจะได้เปลี่ยนงานใหม่ไปเลยก็เป็นไปได้นะเพราะว่าเว็บไพ่ทำเลนเนี่ยหมายถึงการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนตำแหน่งก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับผมแปลว่าคุณจะได้เริ่มต้นและอะไรต่างๆเนี่ยจะเริ่มเข้าที่เข้าทางขึ้นและ คุณจะได้พบกับความสุขความสมหวังหรือความสำเร็จในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมว่ามีเกณฑ์ที่คนชาวราศีเมษอาจจะได้ รับมอบหมายอะไรที่มันรัดค่อนข้างจะรัดตัวเลยในบางคนอาจจะได้รับตำแหน่งใหม่ๆหรืออาจจะเปลี่ยนงานใหม่ไปเลยก็เป็นไปได้นะผมแล้วมันค่อนข้างจะสร้างความเหนื่อยสร้างความหนักใจอาจจะเป็นอะไรที่คุณไม่คุ้นเคยหรือไม่คุณก็อาจจะรับมอบหมายงานที่มันค่อนข้างจะบีบรัดตัวมากเกินไปจนทำให้คุณมีภาวะของความเครียดของความวิตกกังวลกับมันไม่ใช่น้อยนะผมแต่คุณจะเริ่มที่จะเข้าที่เข้าทางและเริ่มที่จะจัดการมันได้ประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนแล้วคุณจะสามารถพบกับความสำเร็จได้ในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผม มีเกณฑ์สูงเหมือนกันนะครับผมที่คุณอาจจะได้เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนงานหรืออาจจะได้เตรียมตัวจัดเตรียมอะไรต่างๆเพื่อต้อนรับมาตรการคลายล็อกดาวน์ก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับผมสำหรับชาวราศีเมษนะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับสำหรับเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ของชาวราศีเมษนะครับผม โอ้ มีภาพของการที่คุณอาจจะพักอาจจะมีลักษณะของการที่ในบางคนเนี่ยอาจจะปิดจ็อบหนึ่งหรือปิดงานงานหนึ่งไปนะครับผมแล้วคุณก็มีภาพของการที่พักกับตรงนั้นเพื่อที่จะเริ่มต้นใหม่นึกออกไหมครับบางทีเนี่ยบางคนอาจจะยื้อกับกิจการหรืออะไรถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการนะแล้วคุณก็ต้องตัดสินใจที่จะยุติสิ่งนั้นนะครับผมว่ามีไพ่ของตัวสี่ดาบขึ้นมานะครับผมแต่การตัดสินใจของคุณเนี่ยมันจะเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างที่จะเป็นในทิศทางที่บวกนะเพราะว่ามีไพ่ของตัวไพ่บทสรุปของคุณเนี่ยเป็น10ถ้วยแต่ว่าไพ่ตัวประกบของคุณเนี่ยจะมีตัว10เหรียญขึ้นมาด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการตัดสินใจของคุณที่คุณตัดสินใจไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงหรือว่าเปลี่ยนงานหรือว่าปิดกิจการหรืออะไรก็ตามนะครับผมมันอาจจะทำให้คุณพักหรือขาดช่วงไปพักหนึ่งประมาณช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับผมแต่คุณจะพบกับความสำเร็จและพบกับช่องทางใหม่ๆนะครับประมาณนี้นะครับผมคุณจะพบกับช่องทางใหม่ๆและช่องทางเนี้ยค่อนข้างที่จะส่งผลดีส่งผลบวกให้กับงานของคุณนะครับผมไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับผมถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวนี่คุณอาจจะปิดอันนึงไปแล้วก็เตรียมที่จะเปิดอันใหม่หรือไม่ก็คุณอาจจะเตรียมมาตรการที่จะคลายล็อกดาวน์จากรัฐบาลก็เป็นไปได้นะผมทำให้คุณค่อนข้างจะยุ่งค่อนข้างจะรัดตัวค่อนข้างจะต้องปรับเปลี่ยนโยกย้ายอะไรหลายอย่างนะครับผมแต่ว่ามันจะค่อยๆดีขึ้นในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับผมคนที่พักงานไปนานหรือกิจการที่ปิดตัวไปนานมีเกณฑ์ที่คุณจะได้กลับมาแล้วจะได้กลับมาพบกับความสำเร็จในเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วคุณจะพบกับการตัดสินใจที่ค่อนข้างจะหนักค่อนข้างที่จะเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญนะครับผมแต่จะเป็นการตัดสินใจไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีสำหรับการงานของคุณนะครับผมไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะครับผมมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างและการปรับเปลี่ยนนั้นนะค่อนข้างจะสร้างความหนักอกหนักใจแล้วก็สร้างความเหน็ดเหนื่อยให้คุณไม่ใช่น้อยนะครับผมแต่คุณจะสามารถผ่านมันไปได้แล้วคุณจะได้เริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับผมแต่การเริ่มต้นเนี่ยมันก็เป็นลักษณะของการที่อาจจะต้องใช้ความพยายามใช้การอดทนใช้ความมุ่งมั่นที่จะทำมันมากพอสมควรนะเพราะมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณพักไปนานหรืออาจจะเป็นสิ่งที่คุณล้างลาไปนานนะผมหรือจะเป็นตีได้2อย่างนะผมถ้าไม่ใช่การที่คุณล้างลาไปนานแล้วคุณกลับมาเริ่มโฟกัสเริ่มทำมันได้ใหม่ก็คือคุณอาจจะต้องตัดสินใจในการที่ปรับเปลี่ยนหรือยุติ ในกิจการอะไรบางอย่างแล้วคุณต้องไปเริ่มในสิ่งใหม่ๆก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมแต่สิ่งใหม่ๆที่คุณไปเริ่มนะครับผมสิ่งใหม่ๆที่คุณไปเริ่มคุณจะประสบความสำเร็จกับมันนะครับผมจะประสบความสำเร็จได้ดีกว่าเดิมด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนที่กำลังที่คิดที่จะปรับเปลี่ยนอะไรนะครับผมปรับเปลี่ยนเรื่องการงานหรือว่าอยากจะหางานใหม่หรือว่าปิดกิจการเก่าเพื่อไปเปิดกิจการใหม่คุณไปได้ถูกทางแล้วนะครับผมเพราะกิจการใหม่ของคุณเนี่ยน่าจะทำความสำเร็จให้คุณได้มากขึ้นนะครับผมสำหรับชาวราศีเมษนะครับผม ก็ถือว่าเหนื่อยในช่วงประมาณปลายเดือนตุลาคมจนถึงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับผมแต่พอผ่านช่วงนี้ไปแล้วเดี๋ยวคุณจะเริ่มสบายขึ้นและจะเริ่มเข้าที่เข้าทางได้มากขึ้นในช่วงประมาณกลางๆเดือนพฤศจิกายนนี้สำหรับชาวราศีเมษนะครับผม ต่อไปนะครับผมมาดูดวงการเงินของชาวราศีเมษกันบ้างนะครับผมขอดวงการเงินของชาวราศีเมษด้วยนะครับผม ขอดวงการเงินของชาวราศีเมษด้วยนะครับผม ขอดวงการเงินของชาวราศีเมษด้วยนะครับผม ดวงการเงินของคุณก็จัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้แย่มากนะครับผมอาจจะในเรื่องของการงานคุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอาจจะมีการโยกย้ายหรืออะไรต่างๆก็ตามแต่การเงินของคุณเนี่ยน่าที่จะมีการสำรองไว้พอสมควรนะแต่มันก็มีภาพของการที่จะต้องหมุนเงินด้วยเช่นกันนะครับผมโดยเฉพาะในช่วงของประมาณปลายเดือนตุลานะครับผมอาจจะเป็นไปได้สูงเลยนะที่ชาวราศีเมษอาจจะต้องปรับเปลี่ยนหรืออาจจะต้องเตรียมการอะไรบางอย่างที่สำคัญนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณก็เลยมีภาพของการที่ค่อนข้างจะหมุนเงินมากนะผมเป็นไปได้ที่ชาวราศีเมษอาจจะปิดกิจการเก่าไปเปิดใหม่อะไรต่างๆก็ตามนะผมเลยคุณจะมีภาวะของการที่ปรับเปลี่ยนโยกย้ายทั้งการงานนะการงานคุณขึ้น Temperance การเงินคุณก็ขึ้น2เหรียญนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมีโอกาสสูงมีเกณฑ์สูงมากๆที่ชาวราศีเมษอาจจะได้ปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่าง ซึ่งสิ่งนั้นนะครับค่อนข้างจะต้องสร้างภาระในการหมุนให้กับคุณมากพอสมควรนะครับผมคุณจะมีการลักษณะของการที่ปรับเปลี่ยนโยกย้ายต้องดึงนู่นมาโปะนี่มากพอสมควรนะครับผมทำให้ประมาณสักต้นเดือนพฤศจิกายนคุณมีภาพของการที่ไม่ค่อยจะชัดเจนในเรื่องของการเงินนะผมการเงินของคุณเนี่ยจะมีความผันผวนจะมีภาพของการที่ เหมือนกับไม่สามารถจะจัดการบัญชีได้นะผมเพราะว่าบัญชีของคุณเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการที่ต้องหมุนตลอดนะครับผมได้เงินมาตรงนู้นคุณก็ต้องเอาไปโปะตรงนี้ได้เงินตรงนี้คุณก็ต้องมาโปะตรงนู้นนะครับผมแต่ว่าการคุณจะมีการตัดสินใจทางการเงินที่ค่อนข้างที่จะต้องชัดเจนต้องเด็ดขาดในช่วงประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับผมจะเป็นการตัดสินใจทางการเงินที่สำคัญสำหรับคุณนะครับผมแต่คุณจะได้ผู้ใหญ่ใจดีมาให้ความช่วยเหลือหรือสนับสนุนเรื่องการเงินกับคุณนะครับผมว่าใบผลสรุปของคุณเป็น6เหรียญนะครับผมอาจจะมีผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าคุณอาจจะได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากสถาบันการเงินจากอะไรต่างๆก็ตามนะผมว่าเป็นไปได้สูงเลยนะที่เกณฑ์ของชาวราศีเมษเนี่ยอาจจะได้ปรับเปลี่ยนหรืออะไรบางอย่าง ซึ่งคุณก็ต้องใช้การสนับสนุนการ support จากการเงินมากพอสมควรแล้วคุณก็อาจจะมีลักษณะการที่จะต้องไปวิ่งเต้นหรือต้องไปหมุนเพื่อที่จะหาเงินมาลงทุนกับสิ่งนี้มากพอสมควรนะครับผมแต่ว่าในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยคุณจะมีผู้ใหญ่ใจดีหรืออาจจะเป็นสถาบันการเงินหรืออะไรต่างๆก็ตามนะครับผมให้การหยิบยื่นช่วยเหลือทำให้คุณสามารถผ่านพ้นไปได้นะผมและจะทำให้การงานของคุณเนี่ยมันก็เลยมั่นคงขึ้นมาได้นะผมอาจจะมีผู้ใหญ่ใจดีช่วยเหลือทางการเงินแล้วก็ support ทำให้การงานการเงินของคุณเนี่ยมันเป็นไปได้ด้วยดี หรืออาจจะได้รับการลงทุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้นะผมอาจจะเป็นลักษณะของการที่คุณอาจจะมีปัญหาช็อตหรือว่ามีปัญหาอะไรต่างๆแล้วทำให้คุณค่อนข้างจะถ้าในบางคนที่ไม่ได้ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับผมไม่ได้ปรับเปลี่ยนโยกย้ายหรือต่างๆนะครับผมคุณอาจจะมีภาพของการที่ต้องหมุนเงิน แล้วมีภาพของการที่ค่อนข้างจะช็อตมากพอสมควรนะครับผมประมาณช่วงปลายเดือนตุลาจนถึงครับคาบปลายจนถึงเดือนต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับผมแต่การเงินของคุณเนี่ยคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่และการเงินของคุณเนี่ยจะดีมากขึ้นนะครับผมในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะผมการงานการเงินของคุณเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางที่บวกมากขึ้นนะครับผมหลังจากที่คุณอาจจะมีการสะดุดหรือว่ามีการติดขัดมากพอสมควรประมาณช่วงปลายเดือนตุลาจนถึงคาบเดือน ต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับผมแต่ว่าคุณจะโฟลได้มากขึ้นทั้งการงานและการเงินประมาณช่วงกลางๆเดือนพฤศจิกายนนะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผม โอ้เกณฑ์การเงินของคุณนะครับเดือนพฤศจิกาถ้าคุณผ่านต้นเดือนไปได้นะผ่านประมาณปลายเดือนตุลาคมจนถึงต้นเดือนไปได้ที่คุณจะมีภาพของการที่อาจจะมีความไม่ชัดเจนอาจจะมีความผันผวนต้องวิ่งต้องหมุนต้องอะไรต่างๆมากพอสมควรก็ตามนะครับผมแต่ถ้าคุณสามารถที่จะฝ่าฟันมันไปได้ช่วงประมาณกลางๆเดือนดวงการเงินของคุณจะรุ่งโรจน์นะครับเพราะว่าคุณจะมีลักษณะของการที่เริ่มหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะครับผมเริ่มมีความมั่นคงมากขึ้นเริ่มเป็นเดอะซันเริ่มมี9เหรียญนะครับผมการงานของคุณจะเริ่มส่งดอกออกดอกออกผลประมาณช่วงประมาณกลางๆเดือนพฤศจิกายนนะครับผมจะเป็นเดือนที่คุณจะรุ่งโรจน์ทางการงานและการเงินแต่ว่าอาจจะต้องให้พ้นวิกฤตในช่วงประมาณสักปลายเดือนตุลาจนถึงต้นเดือนพฤศจิกายนไปก่อนนะครับผมถ้าคุณผ่านตรงนี้ไปได้การเงินการงานของคุณจะรุ่งโรจน์มากขึ้นนะครับผมมันจะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะครับผมอาจจะเป็นไปได้ที่ชาวราศีเมษในบางคนนะในบางคนอาจจะทำธุรกิจใหม่หรือว่าคุณอาจจะต้องเตรียมตัวเตรียมเงินไว้สำหรับในการลงทุนนะครับผมอาจจะเป็นลักษณะของการที่เปิดคลายล็อกดาวน์คุณก็ต้องไปหาหยิบหายืมหรือหาอะไรต่างๆเพื่อเอามาลงทุนก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับผมแต่จะมีคนช่วยเหลือคุณแล้วก็การเงินการงานอะไรที่คุณจะลงทุนที่คุณตั้งใจจะลงทุนจะประสบความสำเร็จในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมสำหรับชาวราศีเมษนะครับถือว่าเกณฑ์การงานและการเงินของคุณอยู่ในเกณฑ์ดีนะอาจจะมีคนที่ให้การช่วยเหลืออาจจะมีภาพของการที่ต้องหมุนบ้างอะไรบ้างในช่วงประมาณต้นเดือนเป็นไปได้นะผมที่อาจจะเกี่ยวกับมาตรการคลายล็อกดาวน์นะผมก็ย้ำไว้นิดนึงนะเพราะว่าพอคุณคลายล็อกดาวน์ปุ๊บคุณอาจจะต้องหาเงินมาที่จะไป support ในกิจการของคุณถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวนะครับผมหรือว่าถ้าคุณทำงานประจำก็เช่นกันนะครับผมคุณอาจจะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายอะไรบางอย่างในเรื่องของการงานทำให้การเงินของคุณอาจจะมีสะดุดไปบ้างอาจจะมีต้องภาวะที่ต้องหมุนต้องอะไรช็อตไปบ้างนะครับผมแต่ว่าคุณจะดีขึ้นประมาณช่วงกลางๆเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมสำหรับชาวราศีเมษนะครับผม ต่อไปมาดูดวงความรักของชาวราศีเมษกันบ้างนะครับผมขอดวงความรักของชาวราศีเมษด้วยนะครับผม ขอดวงความรักของชาวราศีเมษด้วยนะครับผม ขอดวงความรักของชาวราศีเมษด้วยนะครับผมของคนมีคู่ก่อนเลยนะครับผม ดวงความรักของชาวราศีเมษนะครับผมจะประมาณช่วงปลายเดือนตุลาคมนะครับผมคุณก็มีลักษณะของการที่โอเคค่อนข้างจะดูแลเอาใจใส่กันดีมากพอสมควรนะในบางคู่เนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการที่อาจจะคุยกันดูแลกันเอาใจใส่กันแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีอะไรกันมานะครับผมอาจจะเป็นลักษณะที่โอเคดูแลกันเหมือนเป็นเพื่อนเหมือนเป็นทั้งคนรักเป็นทั้งเพื่อนแล้วก็ดูแลกันดีค่อนข้างจะ พิเศษหรือค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกันและกันเอาใจใส่กันดีมากพอสมควรนะครับผมแต่มาในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับผมจะมีเหตุนะจะมีเหตุให้มีปากมีเสียงกันมีภาพของการที่อาจจะใช้อารมณ์ใส่กันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นลักษณะของการที่ใช้อำนาจหรือว่าข่มอีกฝ่ายหนึ่งมากพอสมควรนะทำให้คุณอาจจะมีปัญหากันเล็กน้อยนะแต่ว่าไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่นะผมจะมีปัญหาในเรื่องของการใช้อารมณ์ในเรื่องของการที่อาจจะเป็นเพราะว่าชาวราศีเมษช่วงนี้อาจจะเครียดกันในเรื่องของการที่การงานการเงินที่มันมีลักษณะที่ค่อนข้างจะปั่นป่วนในช่วงประมาณสักปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับผมทำให้อารมณ์ของคุณเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่แล้วทำให้ กับคู่รักของคุณเนี่ยก็เลยมีปัญหามีปากมีเสียงกันหรือว่าในคู่รักของคุณในบางคนเนี่ยอาจจะใช้อำนาจหรือว่ามีการข่มคุณมากพอสมควรนะแล้วคุณก็มีลักษณะของการที่เบื่อหน่ายกับเรื่องนี้มากพอสมควรคุณก็เลยออกมาทะเลาะกันหรือว่ามีปัญหามีปากมีเสียงกันในเรื่องนี้นะในเรื่องของการที่คู่ของคุณอาจจะใช้อารมณ์ไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะไม่ว่าเป็นตัวคุณหรือคู่ของคุณก็ตามนะผมอาจจะใช้อารมณ์อาจจะใช้การข่มอีกฝ่ายหนึ่งมากเกินไปแล้วมีอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็เกิดความรู้สึกว่าเบื่อหน่ายกับเรื่องนี้ก็เลยมีลักษณะของการเคลียร์กันนะครับผมแต่ว่าคุณจะสงบกันได้ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมจะเป็นลักษณะของการที่ต่างคนต่างโอเคปล่อยวางซึ่งกันและกันนะครับผมในคู่ของคนที่อาจจะมีปัญหาปากเสียงส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าพิษเศรษฐกิจหรือว่าในช่วงนี้ที่คุณมีภาวะของการต้องหมุนต้องเตรียมตัวนู่นนี่นั่นอารมณ์ของคุณก็เลยอาจจะไม่คงที่นะผมสำหรับชาวราศีเมษนะผมมันก็เลยมากระทบกับความสัมพันธ์แต่ว่าความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นไปได้ดีมากขึ้นจะสงบกันได้ครับผมในเดือนพฤศจิกายนนี้ความสัมพันธ์ของคุณยังอยู่ในเกณฑ์ดีนะผมยังอยู่ในเกณฑ์รักกันดีอาจจะไม่ได้หวือหวาจะไม่อะไรเพราะคุณอาจจะผ่านการที่แบบว่าง้องแง้งกันมาพอสมควรในช่วงประมาณต้นเดือนนะแต่ว่าพฤศจิกายนเนี่ยคุณจะสงบกันได้แล้วคุณจะจับมือแล้วฝ่าฟันมันไปได้แล้วผมอาจจะเป็นเพราะว่าการงานการเงินอะไรของคุณเริ่มเข้าที่เข้าทางนะผมเพราะฉะนั้นความรักของคุณก็เลยส่งผลกระทบมาว่ามันก็เลยค่อนข้างจะสงบค่อนข้างจะนิ่งขึ้นนะครับผมในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้เดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผม ดูแล้วค่อนข้างจะเป็นคู่กัดกันมากพอสมควรนะในวันที่คุณจะรักกันดีคุณก็ดูแลกันดีๆนะผมจะเป็นลักษณะของคู่ของคุณเนี่ยอาจจะไม่ใช่คู่หวานเหมือนคู่อื่นเขานะครับผมในเดือนพฤศจิกายนนี้ของชาวราศีเมษนะอาจจะเป็นลักษณะที่โอเคอาจจะมีปัญหาง้องแง้งกันทะเลาะกันแต่ว่าจะไม่ใช่เรื่องของการที่มีมือที่3หรือว่าเรื่องของการนอกอกนอกใจอะไรกันนะครับผมน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้อารมณ์ซึ่งกันและกันนี่แหละผมเป็นหลักนะแต่ว่าคุณก็จะมีภาพของการที่ใจหนึ่งคุณก็เหนื่อยนะกับการที่จะต้องมาทะเลาะอะไรง้องแง้งอะไรกันตลอดเวลานะผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใจหนึ่งคุณก็จะรู้สึกถึงความเบื่อหน่ายรู้สึกถึงความไม่อยากจะทะเลาะเลยรู้สึกว่าเอ้ยเอาเวลาไปคิดเรื่องงานเรื่องการดีกว่าเพราะฉะนั้นคุณก็เลยมีลักษณะของการที่ค่อนข้างจะปล่อยวางนะครับผมเหมือนกับว่าเฮ้ยคู่ของคุณจะเป็นยังไงก็ปล่อยมันเถอะเอาเวลาไปโฟกัสกับเรื่องการงานกับเรื่องหางานกับเรื่องทำงานกับเรื่องหาเงินจะดีกว่านะผมคุณจะมีลักษณะของการที่ค่อนข้างจะปล่อยวางแล้วก็โอเคก็ถึงแม้เขาจะ มีภาพของการที่งองแงงข่มคุณบ้างหรืออะไรบ้างแล้วก็ตามนะผมสำหรับบางคู่นะแต่ว่าเขาก็ดูแลในเรื่องการเงินการทองอะไรคุณดีพอสมควรสำหรับบางคนนะหรือว่าถ้าเขาเป็นผู้หญิงนะอาจจะไม่ได้ดูแลเรื่องการเงินการทองก็ได้อาจจะดูแลคุณดีเวลาที่เขาดีแล้วเวลาที่เขาดีเขาก็ดูแลคุณดีดีทำให้คุณรู้สึกสบายใจทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นนะครับผมมาเป็น King of Pentacles แต่วันไหนที่เขาปั่นป่วนนะผมก็ปั่นป่วนชวนทะเลาะได้ไม่น้อยเช่นกันนะครับผมว่าจะเป็นลักษณะของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะเป็นลักษณะของคู่ของคุณเนี่ยจะค่อนข้างปั่นป่วนค่อนข้างจะสร้างความ ปวดเสียนเวียนก้าวสร้างความเหน็ดเหนื่อยให้คุณมากพอสมควรนะครับผมแต่ว่าน่าจะเป็นปัญหาจากเรื่องของนิสัยใจคอมากกว่านะครับผมว่าไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือว่าไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายก็ตามนะครับผมก็จะมีปัญหากันในเรื่องของการที่ใช้อารมณ์ใส่กันข่มกันหรือว่าอะไรต่างๆกันง้องแง้งใส่กัน มากพอสมควรแต่ว่าโดยรวมๆก็ถือว่าจะเป็นเดือนที่คุณรักกันดีหรือว่าค่อนข้างจะปลงค่อนข้างจะปล่อยเหมือนช่างมันไปเถอะจะเป็นยังไงก็ช่างมันนะครับผมก็จะเป็นลักษณะของการที่โอเคจะมีทะเลาะกันบ้างจะมีง้องแง้งอะไรกันบ้างกัดกันบ้างอะไรกันบ้างแต่โดยรวมๆก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ดียังอยู่ในเกณฑ์ที่รักกันดูแลกันได้ดีอยู่นะครับผมสำหรับชาวราศีเมษนะครับผมโดยหลักๆน่าจะมีปัญหากันอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าคุณอาจจะค่อนข้างจะเครียดในช่วงนี้นะเพราะว่าดูแล้วการงานการเงินของคุณเนี่ยคุณมีลักษณะของการที่จะต้องหมุนจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรหลายอย่างนะครับผมมันก็เลยมากระทบกับความสัมพันธ์กับความรักก็เลยมีลักษณะอาจจะมีลักษณะการที่ง้องแงงอะไรกันบ้างแต่ก็ยังถือว่ารวมๆยังถือว่ารักและก็ดูแลกันดีซึ่งกันและกันดีอยู่นะครับผมสำหรับชาวราศีเมษนะครับผม ต่อไปนะครับผมมาดูคนโสดบ้างนะครับผมคนโสดนะในช่วงก่อนเนี่ยที่ก่อนที่จะเข้าสู่เดือนตุลาคมนะครับผมคุณก็มีลักษณะของการที่ค่อนข้างที่จะเหมือนไม่ค่อยจะถูกอกถูกใจใครมีคนเข้ามานะแต่ก็เข้ามาแล้วก็คุยแบบลักษณะเหมือนเป็นเพื่อนลักษณะของการคงความสัมพันธ์แบบเพื่อนมากกว่านะครับผมคุณดูท่าทางแล้วเนี่ยคุณจะอยู่ในเกณฑ์ที่ยังไม่อยากจะเปิดตัวหรือยังไม่อยากจะอะไรกับใครแต่ถามว่าจะมีคนเข้ามามันก็จะมีคนเข้ามาเรื่อยๆนะผมกับเรื่องของความรักของชาวโสดของคนราศีเมษนะครับผมแต่พอคุยไปคุยมาคุณจะตัดความสัมพันธ์กับเขาเป็นเพื่อนไปซะมากกว่านะครับผมแล้วคุณก็จะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณอยากที่จะอยู่คนเดียวนะผมตั้งแต่มาในช่วงประมาณปลายเดือนตุลาคมแล้วนะครับผมจนถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับผมคุณจะรู้สึกถึงความอยู่คนเดียวคุณก็มีความมั่นคงคุณก็สามารถที่จะดูแลชีวิตของคุณเองได้นะผมคุณจะมีลักษณะของการที่ไม่ค่อยจะเปิดไม่ค่อยจะรับใครเท่าไหร่นะผมสำหรับชาวราศีเมษสำหรับชาวโสดนะครับผมแล้วในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยถามว่าดวงของคุณเนี่ยมีดวงจากคนเข้ามาไหมก็มีนะผมแต่เข้ามาคุณจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าไม่ค่อยจะถูกใจนะผมไม่ค่อยจะถูกใจแล้วเข้ามาก็เป็นลักษณะของการที่มาป่วนมาชวนทะเลาะมั่งมาอะไรต่างๆมั่งแล้วคุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าชีวิตคุณตอนนี้ยังอยากที่จะโฟกัสอาจจะเป็นเพราะว่าชาวราศีเมษช่วงนี้จะ มีการที่จะต้องไปโฟกัสกับเรื่องการงานการเงินเป็นหลักมากกว่าด้วยนะครับผมสำหรับเดือนที่คลายล็อกดาวน์เดือนนี้นะผมทำให้ชาวโสดทั้งคนทั้งโสดทั้งมีคู่แล้วผมก็เลยค่อนข้างจะมีความรักที่อาจจะปั่นป่วนนิดนึงนะครับผมอาจจะผันผวนนิดนึงแล้วก็ตัวคุณเองสำหรับชาวโสดนะสำหรับคนราศีเมษนะครับผมคุณก็มีลักษณะการที่ไปโฟกัสกับเรื่องการงานการเงินมากกว่านะผมเรื่องของการความรักเนี่ยคุณจะมีลักษณะของการที่ปล่อยวางเป็นหลักนะผมใครเข้ามาก็เหมือนกับจะปั่นป่วนจะไม่เข้าหูไม่เข้าตาไปหมดนะครับผมแล้วคุณก็มีลักษณะของการที่โอเคคุณสามารถที่จะอยู่ด้วยตัวของคุณเองแล้วก็โฟกัสกับเรื่องการงานกับเรื่องทำงานกับเรื่องหาเงินจะดีกว่านะผมสำหรับชาว คนโสดราศีเมษนะครับผมประจำเดือนพฤศจิกายนนี้นะผมดวงความรักคุณค่อนข้างจะปิดค่อนข้างจะปล่อยวางค่อนข้างจะปลงกับเรื่องความรักใครเข้ามาก็เหมือนจะไม่ถูกอกถูกใจแล้วก็สร้างความเหน็ดเหนื่อยสร้างความอะไรต่างๆให้คุณมากกว่านะแล้วส่วนหนึ่งบางคนอาจจะเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องของการทำงานทำให้คุณมีลักษณะของการที่ไม่ค่อยจะเปิดรับใครเท่าไหร่นะครับผมแต่ถามว่ามีคนเข้ามาไหมก็จะมีเข้ามานะผมแต่ส่วนมากคุณเองนะผมจะเป็นฝ่ายที่ไม่ค่อยจะถูกใจหรือว่าเป็นฝ่ายที่เหมือนกับว่ายังไม่อยากที่จะคิดกับเรื่องความรักในช่วงนี้นะครับผมสำหรับชาวราศีเมษสำหรับคนโสดนะครับผม แล้วสำหรับวันนี้ก็จบคำทำนายของชาวราศีเมษเพียงเท่านี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับผมชอบไม่ชอบยังไงสำหรับคลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับแล้วสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและสำหรับท่านที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ